หัวใจหลัก ของศาสนาพุทธก็คือ อริยสัจสี่ นะครับ มีทุกข์ สมุทัย เหตุเกิดทุกข์ หรือกฎการเวียนว่ายตายเกิด นิโรธ สัจดับ หรือกฎ การออกจากการเวียนว่ายตายเกิด มรรค 8 ข้อปฏิบัติให้ถึงสัจดับ มีอยู่8ข้อ นะครับ อันนี้คือหัวใจหลัก ของพุทธศาสนา เพราะในสังสารวัฏ มีการเวียนว่ายตายเกิด ทั้งผืนนาทั้งสาม หรือภพ และก็ชาติของผืนนาทั้งสาม ผืนนา แรกก็คือ ผืนนาเลวนะครับ ซึ่งประกอบด้วย สัตว์นรก เปรต สัตว์เดรัจฉาน ซึ่งอยู่ในเบื้องต่ำของผืนนาเลว สูง ขึ้นไปอีกหน่อย ก็คือกลางๆก็คือ มนุษย์ สูงขึ้นไปในผืนนาเลว ก็คือสูงสุดในผืนนาเลวก็คือเทวดา กามภพนะครับ ส่วน ผืนนาปานกลาง ก็คือ เทวดา ที่มีรูป ผืนนา ชั้นสูง ก็คือ เทวดาที่ไม่มีรูปนะครับ ในสังสารวัฏทั้งสามผืนนานี้ก็จะเกิดทุกข์ ทุกข์เพราะว่า เกิดปรากฏ เสื่อมปรากฏ ตั้งอยู่และปรากฏการอื่นๆ เสื่อมเรื่อยๆ ก็คือเจ็บ เสื่อมเรื่อยๆก็คือแก่ เสื่อมที่สุดก็คือตาย เพราะฉะนั้น ที่ว่าทุกข์เนี่ย ข้อที่หนึ่งในอริยสัจสี่ ทุกข์เพราะว่าสัตว์ ที่ว่าติดแล้วคล้องแล้ว ในรูป เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณ หรือขันธ์ห้า ด้วยความอยากความเพลินความพอใจความกำหนัดความยินดี หรือตัณหาเป็นเครื่องผูกระหว่างสัตว์กับขันธ์ห้า อวิชชาเป็นเครื่องกั้น ระหว่างสังสารวัฏ กับ อมตะ หรือนิพพาน เพราะว่าสัตว์ หลงว่าขันธ์ห้า เป็นตัวตนของสัตว์ ก็คือสัตว์เนี่ยอยู่ในฟากฝั่งของอมตะหรือนิพพาน พุทธองค์ก็เรียกว่าสิ่งหนึ่ง ในฟากฝั่งนิพพานหรืออมตะก็คือเกิดไม่ปรากฏ เสื่อมไม่ปรากฏ ตั้งอยู่ และไม่ปรากฏการอื่นๆ คือ ในฟากฝั่งนั้นก็คือ ไม่ตายก็คือมีความเป็นอมตะ แล้วก็ข้ามมา โดยที่ความไม่รู้ ในฟากฝั่งสังสารวัฏ มายึด ขันธ์ห้า สิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และก็ดับ ก็เลยเปลี่ยน จากคำว่าสิ่งหนึ่ง เป็นสัตว์ ที่มายึด ขันธ์ห้า ยึด ความตาย เมื่อเกิดขึ้นตั้งอยู่และตายก็ทำให้เกิดทุกข์ อันนี้คือความทุกข์ ในสังสารวัฏ